โอ้ยบ่เห็นหุ่งซะให้คือนั้นเปิดให้มันจะปิดไปบ่
อันเทิงอะด้าม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยข้าวค่ะ
ลง นี่
วันนี้เมื่อกี้ข้าวเย็นบ้านนะคะ วันนี้เจ๊บัวจัดชุดใหญ่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ต้อนรับสงกรานต์นะคะ
พาลูกกินพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
กินอะไรนะกินอะไรนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
มามามา
สุกี้
มืดมืดจะได้กินมันฮ้อน
สุกี้อยู่กลางจิตหน้าบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนพี่น้อง
วันนี้กินสุกี้นะคะ
พาลูกกินสุกี้สงกรานต์พี่น้องกันสั้นก็บ่กินดอก <laughs> มาเด้อพี่น้องเบิดสุขูทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อแซ่บ
กุ้ง มาค่ะพี่น้องค่ะ
ๆมาสายหาทางเข่าแล้วเด้อ
เออ
มาไม่ไหว
ลงมือลงมือพี่น้องคำแล้ว
ลงมือเลยลงมือเลย
มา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 แล้วเท้า
โอ้ยหามุมกล้องเพื่อสิได้เนาะ ค่ะ
ทั้งนี้กินจะอิ่มแล้วค่ะบอก
มาเด้อค่ะมาเด้อกินรสสุกุเมื่อยเมื่อย ไปแห่บัน ไปยกยอดโซฟาเพื่อจะได้ยกโอ้ย จนจะซี่อยากเป็นลม
แดดแล้ว
เมื่อยเมื่อยน้ำผู้สาวจัดอุ่นนะครับเมื่อยเมื่อย เฮ็ดยังให้ตายแต่ป้อนไส้บ่ได้กับ ไปรอเหลือเกินนะซื้อยังวะ ชุดเล่นสงกรานต์กูเลยนี่
ฮะ
ชุดเล่นสงกรานต์
ก่อน ไปที่พาเล่นได้สงกรานต์ปีนี้
โอ้ย ชุดเล่นสงกรานต์นะคะโอ้ยร้อนมากเลยค่ะ
สงกรานต์เป็นอย่างเงียบเหงาขนาด
ร้อนเหลือเกิน
มันฮ้อนแฮงบ่มีผู้ใดกล้าเล่นน้ำ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ลาวน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ปีใหม่แล้วค่ะกินในบิ๊กน้ำเย็นนะ โอ้ย
บ่ได้ไปไสดอกค่ะปีใหม่ก็ได้อยู่บ้าน พาลูกๆอยู่เฮือนกินนี่ละ
มาเด้อค่ะมาเด้อ มาเธอไปชุดทำไมอีกไหม ทำไมมันจะเห็น แก
ไป
มาอีก มันไก่ไฟเลย บิ๊กเอาสายไฟมา
ไปมา
นี่ เออนั่นแหละ เหมาะกระทะนี่ก็เหมาะแทมอันนั้นได้ เอานี่
ได้กินยอด
นี่เป็นนี่มา
อ้าวตูดไหม
มาค่ะมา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 
ยับมาอีกเลาะ
ร้อนเหลือเกินอ่ะ ขนาดข้ามแล้วนี่นะ
โอเค
กลับมาก่อนค่ะพวกเจซี ไม่ไหวค่ะ พวกนั่งกินอัน
ยับเข่ามาทำหน่อยยับเข่าลูก
อยู่บ้านเอื้อเอื้อ
ข้าน
ข้างไหนลูก อ่ะยับมายับมายับเข้าไปยับเข้าไปใกล้ๆเออ
เอามานี่นะ พูดมา
โอ้
แหลม มาเด้อมาเด้อมาเด้อกิน สุกี้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินอยู่แค่หน้าบ้านนี่แหละมันฮ้อนอยู่ในเฮือน
มันฮ้อน
ฮ้อนแท้ง อยู่นี่ใครแน่พี่น้อง
ไปไปเออลูกไปทุกสอง มาเถอะนึง
ใช้เปียก ใช่ขา
ไป แรงบอกมาได้แรงเลยกินข้าว
เป็นสุกี้ มาได้พี่น้อง บาย
เอิ้นป้าเอิ้นลุงไหมลูก
เออป้าเพิ่งมา น้องบอยเป็นนุ่มเลยอายเลยเดี๋ยวนี้นะ
หิวแฮง ไอ้ป้าไอ้ลุงแหละ
ว้าวกูไปจะเป็นแล้ว ข้อบ่ มิแต่อาย เอิญแม่บอย เอิญอายมึงน่ะตี
กินปีใหม่มั้ง
มึงลืมอายมึงหรือบ่
เบิ่งบ่
ฮะเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ก็เอิญติล่ะ อายอะลืมแล้วบัดนี้กูว่าลืมอายตัวเองแล้ว
ไอ้ตูน
ไปได้ตัวกินไหม
น้ำอยู่
มาเด้อไอตูนมากินปีใหม่น้องน้องบิ๊กน้องบอย
ไม่ได้กินกุ้งบ่
บอก
ไม่กินแม่
กินปีใหม่ไปกินกุ้ง
บิ๊ก ลูกหละคำแพง เอาไม้ตะเกียบมาให้แม่นะ
หาเครื่อง
เอ้ยไปเล่นน้ำเธอเด้ มื้อนี้วันเสาร์บอก
วันอาทิตย์
ฮะ
อาทิตย์
วันอาทิตย์กินมื้อนี้นะ
เสาร์ เสาร์
Thank you. มาเด้อค่ะเอาปิดไฟบ่ มันฮ้อนหรือปิดไว้บ่
ปิดไปแล้ว
กินมันยกว่ะ ปวดมาก
โดนๆกินเทื่อกระแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่
เขาไม่ให้กินเนื้อ
หมูป้าบัวซื้อหมูมาเฮ็ด กุ้งกับเครื่องโล
ซื้อบนโลกกับบ่ได้แพง
หมูโล
<laughs>
ลูกชิ้นโลนึง
บิ๊ก เอายังไงก่อน เอิ้นไอ้มึงไหม ไม่เลย ไม่กินข้าวแล้วเนาะบิ๊ก
เอามือขายเครื่อง
จะป้อมมาจากบ้านตะเกียบ แห้งดอก ขายของ ถึงเวลานะนางขายของนางก็ต้องขายค่ะ เวลาขายเวลามันเด้อ ขายของกะ เฮ็ดเวียกกันนะ
เวลาแม่กินแล้วแม่บอกขาย
เวลาบ่อยขายมันก็บ่ขาย เวลามันก็ขายไอ้บ่อยบ่สน
เปิดแล้วหมูเอาพักขึ้นนะ ไปกินพัก
เปิดดิเอาละ
มึงไปเล่นเจ้าไก่ใช่ไหมบอล
มาดู
มาดู
เขานอนทำ ฟ้าแฝดแฝดสยอง รัดโทษดิ
ยังก็ ยังก็
แฝดนั่นดิ
แฝดน้องน้อง
เนี่ยก็ลืมชื่อ
แต่ปิงตัวนั้นนะ
แฝดธรรมราชนะ
เออ
ไลฟ์สด
บอรัดโทษนะ
อ่า
อยู่มาพระอาจารย์ เอาเล่นนี่ค่ะ กูไปลงเล่นน้ำกันอ่ะ
จุดมา
บ่จื้อกันนะมาแล้ว
หอด คำ
น้องนี่ยังบ่จื้ออ้ายทำมาแล้ว
จืดใหญ่
บ่ค่อยได้ไปหากัน
โมแลนมากลางทางจอดจอด
อืม
ก็เลยจอดให้เรา ว่าสิมาตุกแห้งๆ เปียกเนาะ
ฮ้อนกระดอเสือสิย่านเปียกนั่งเด้
มันแห้งสิ
ฮ้อนแท้ฮ้อนบ้า
มาแล้วมาแล้ว นั่นลูก มันเปลี่ยนไฟนั่นบิ๊กเอ้ย เอิ้นอ้ายไหม
ก็ได้ตุนกินนะแม่ลูกกินหมูกระทะนะ ใช่เลย อยู่ซ้าย
เอาควิกอยู่ใส่ป่ะ
จากมันยังบนหน้ามาแต่ใครเครื่องมั้ง
ดีแล้วเขาเบิ่งจ้ะ เฮ้ยเห็นไหม
ใคร
อันตุน
ไอ้มึงจะโคตร
มันไม่บอกกินข้าว มาเด้อไอ้ตูนกิน
หมูกระทะ
หมูกระทะน้ำกัน
คือว่าสุกี้เมื่อกี้
เดี๋ยวสอ
เนาะเอาอีก
สู้เข้าข้างกันนะสุนะ
เอาลงไหมผัก
เอาพักลงไหม ว่ามันยังลายอยู่ในพัก
มันมากินผักน้ำบนแมนเต่า
ผักกะหล่ำ
ลำลงให้พ่อเจ้าแน่ลูก เผ็ด น้ำจิ้มกับเผ็ดเผ็ด ว่าใส่หน่อยเดียวนึงกะ ว่าใช้พริกหน่อยเดียวมันคือเผ็ดแต่
กินแต่ข้าวปุ้นวันกับข้าวปุ้นมันก็กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำเลือดหรอกมา กับแกงหน่อไม้แน่
น้ำนี่กินแกงหน่อไม้ได้แซ่บ แล้วอื่นบ่แซ่บหรอก มันไม่อร่อย
ย่างในบ่อหน่อไม้มัน
บ่อร่อย เอามา
มันกวนคนน่ะ
น้ำแข็งยังอยู่บ่แม่นบ่ในเฮือนน่ะ
ย่าง
ไปหาใส่จอกกินเถอะ
เพื่อนตู้เย็นมีอยู่
ตู้เย็นทุกคนก็มี
โอ้สุกแล้ว
นะฮะพ่อลงมือ
เบียร์
เอาใส่จอก
แม่เทเบิดแหละ
กินแล้ว รู้
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดยังไม่รู้ ห่อนเลย เปิดที่โผอยู่
น้ำ
อืม อืม ฮะ อ่า มันก็เปิดไฟเนาะ
เอาลูกชิ้นน้อยกินเลย
นี่ลูกชิ้น
เอาคือห่อนจะแบบ มันคือเอาจะบอกเหรอ เพราะที่โต๊ะประจัก
โอ้ยเผ็ด
ตกมาครับป่าตายเป็นน้อง
เออตายตายดีแหละ
ตายคู่น้อง
มันห่อนแห้งเนาะ
น้ำฮอดปลากาปลาเลี้ยงให้น้องกระตายแต่ละมือลอย โอ้ยสีเบิดเลยแหละ
น้ำตื่นมันตายได้
เปิดน้ำมัน
มันเปิดก๊อกแล้วนะ
เปิดใช้คู่มือเช้าแรงเช้าแรง
เปิดเบิดมือเบิดมือ เปิดใช้แล้วใช้แล้ว
เปิดเบิดมือ
มันตาย
ได้น้ำมาแล้วมันก็สินอก
เจ้าได้มันได้ป่ะ
ชุกแล้วบ่หมูนี่กินได้แล้วบ่
นะ
ก็เปิดตัวนั้นในเราเปิดทางลูกพวกแน่เหรอ
ลุงพงได้เขาตาย
ตายได้ได้
อืม
เห็นก็ตาย
มันบ่ใส่แล้วไปเปิดแล้วไม่กี่ติ้งนี่แหละ
อันบ่ได้ใส่ลายก็ตายมันกันเนาะคือว่าแหละ
น้ำบ่ขึ้น
คันบ่ได้ใส่นั่นน่ะคันเท้าใส่แล้วเขายุดไปอ่ะมันตาย
กูมาจากประเทศ
กรอกน้ำใช่ไหมไม่เขาไม่ เขาบ่ได้มา ปากมันชอบมัน
ผ่านเป็นอะไรผ่านของอะไรโรงพยาบาล
จุดแรก
ย่างได้ปะ
เขาก็ถอดเปลือก
นะ มีเป็นตี้โทรมาเมื่อคืน
กระดาษทิชชู่ก็บ่ได้มาเลย
จะกล้าสงกรานต์ กงพนังคนนั้นบึ้นบึ้นแล้วกันน่ะ
ลงบ่
น้ำมีสารเคมีเขาบ่ให้เลยน้ำก้อน
บ่
ปลาเขายังไม่ให้กินเลยปลาคลองนะ
เอาอีกแล้ว
จะไปติดตามข่าวบ่
สารเคมีมันนั่นรถมันปีนลงอยู่แถวทางเหนือพุ่น ไหลลงน้ำข้านน้ำจีนน่ะตายกองอยู่ป่านะ
อืม
มันก็ค่อยไหลลงมาทางเฮาไปแล้วบัดนี้
เฮาอยู่ใต้น้ำ ใต้หมองเกิดเหตุ เฮาก็ฮับ
ครับเคาะ
ยังก็บ่กินน้ำมันกินจ้ะ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ
ตำบักหุ่ง
ปลาน้ำโค้งบดกินเลยแล้ว
เป็นไหม
ว่าก็อยู่กิมมาลาดมันก็ตรวจพ่อไอ้สารมัน ตายมา
ก็ไหลผ่านไปทั่วแม่น้ำโขง
เพื่อที่ลงฮอดเฮาอยู่เหนือพุ
กุ้งเลยเหรอไปกันนะ
เขาบอกว่ามันยามฝนมันไหลเร็วนะ
น้ำมันขึ้น น้ำมันไหลซ่า
มันยามร้อนมันเลยไหลช้า มันก็เลยเกิดชีวิต
น้ำมันก็ไหล น้ำมันแห้ง
มันเหี่ยลง10ตัน มันนิดหน่อย
เข้มข้นขนาดน้ำมันนี่ก็ น้ำสุกี้นะ
10 ตันมันสิน้อยเนาะ
หน่อยรถเป็นคันไหนปีนลง
โอ้ย
ทางรถอันทางอันน้ำมันน่ะเด้รถอันใหญ่
จะเฮ็ดเลย
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา
ปีนลงมันไหลหัวลงเพราะว่า
ไปลงน้ำคลองเบิดบ่
ไหลลงน้ำค้านก็ชูน้ำคลอง
พักยกก่อนประบัวนะกินไว้ๆบ่ได้เด้อกินอันนี้นะ
มันฮ้อน
ต้องค่อยกิน มันร้อน อากาศร้อนไปมากินแนวร้อนพี่น้องจ้ะ
พระเจ้าไว้ค่ะเบล
ร้อนตืม จอกอยู่ในเฮือน
เจ้าหยัง
ไปเอาน้ำแข็งก่อน
จอกอยู่ในห้าง ไปเอาเหอะ
มาเลย
น้ำเย็นเลย
มันทุกยมข่อยลง
อ่ะ พักกันพักโยกบัดนะ
พักยกพักยก
ฮ้อนแห้งเลย
โอ้โห
จักสู้เฮ็ดหยังกันงงแงงแงกอยู่
เป็นนั่นนี่แหละหยอกกันบ่มีแล้วว่าสิหายกันนะไม่แต่แกล้งกันนั่นนี่แหละ
ฮ้อนเด้อีฮ้อนกระดอก
บ่เห็นกันแล้วก็ถามหากัน
เสียงรถคันใดมา <laughs> เมื่อนี้โมเมนต์เพิ่นบ่รออ้ายเด้อเสียงรถคันใดมาเฮ้ยคันใดบ่อยบ่วิดแบบนี้เวลานะ <laughs> บอยเพิ่นรอพักหาเสียงรถ <laughs> อ้ายไปเล่นน้ำหมู่เพิ่นอยู่เพื่อนมื้อนี้เพิ่นอยู่บ้าน รถคันใดมากันรถยี่ห้อเดียวกันเด้
อืม
ที่ว่าอ้ายมาแหละมาใกล้ๆบ่แม่นเด้ก็ว่าไปทำไม <laughs> แม่ก็คิดในใจเออเพิ่นด่าอ้ายเพิ่น
โอ้พัดลมคือตัวแห้ง
บัดยามอ้ายบ่อยู่เว้นว่าสิบ่ขึ้นฮอดประตู
ตัวแห้ง
โอ้ย
เขาบ่เคยพา
เอาห้องก่อนนะพอมามันจะ
อยู่นำกันตลอด
ยิงยุบพัดลมเดี๋ยวโอ้ยหาเราไปเปลี่ยน
ไปเอาตัวแห้งนะมา
พี่น้องคะมาฮอดนี่แล้วก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าน้องบอยออกมาใกล้ๆไฟด้วยให้ FC เห็นใน FC เห็นบ่เห็นแต่เฮิงเลยสิคือฮอดน่ะ
ไป
เออ
โอ้กองกับมัว
มันม่วนเนี่ยก็บ่ได้ม่วนเสร็จแล้วเสร็จอีกบ่หนักกว่านี้ก็เขียนปื้อๆอยู่ โอ้ยขี้เกียจตัวเองเด้คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าตอนนี้น้องบอยโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
น้องบิ๊กก็เป็นหนุ่มคือกัน
เป็นบีมหนุ่มไปแล้วเอายังบ่บาย เปิดนี่ก็นี่
มูฮา
เห็นคากบ้าบัดนี้
แล้วมาเปิดไปโดดเนาะ
บ่มันเปิดใส่กล่องน้ำบ่ได้
เออ
กล้องหลังมันใช้ไฟกล้องหลัง
ใช่แล้วพวกหน้าใหญ่นะใหญ่กว่าอันอ้าย
ยกมือขึ้นไปลงหน่อย
บิ๊กซี่นะมันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้บิ๊กซี่นะพูด
เป็นนุ่มแข้งอ้ายเลยได้เอาไปเลย
แล้วหน้าเศร้าอันเป็นซิวแล้ว เป็นอยู่หักบ่หลายตะกี้
ซิวกำลังแตกนุ่มเลยมันก็เป็นแหละไอ้บอยตะกี้ก็เป็นคือกันนั่นแหละ
จะได้ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเจ๊เจี๊ยบนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะเด้อ
แข็งแรงร่ำรวยเบิดทุกคนเด้อจ้าเด้อ